ถ้าใครที่กำลังมองหาหูฟังสำหรับเอาไปใช้งานแบบ live sound เป็นหูฟัง In Ear Monitor จำๆสักตัวที่ราคาไม่แพงมาก แต่ดีไซน์สวยและคุณภาพดีเนี่ย วันนี้ FiiO เอฟ เอช สิบเอ็ด In Ear Monitor ตัวนี้ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยสำหรับหูฟังตัวนี้เขาเป็นแบบ Hybrid Two Driver นะครับ ประมวลผลคู่นั่นก็คือ One Dynamic และ One บี เอ นะฮะ ตัววัสดุของเขาเป็นคาร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่อยู่ในระดับ High End และทำให้เสียงเนี่ย High End มาก ๆ นะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็จะมีงานฝีมือระดับ High End ทั้งภายนอกและภายในนะครับที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ขัดเงาและชุบด้วยไฟฟ้านะครับทำให้รูปลักษณ์ของตัวหูฟังเนี่ยอยู่ในระดับ High End นั่นเองนะฮะ ถัดมาตัวสายเป็นสายทองแดงที่ผ่านกระบวนการรีดเอาออกซิเจนออกแล้วนะครับทำให้สายเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้น ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับเพราะตัวสายเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยสายถัก สี่ เส้นใหญ่ ซึ่งในแต่ละเส้นเนี่ยประกอบไปด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้นย่อยครับทุกคนเป็นความปราณีตที่ละเอียดมากๆเลยครับแล้วของแถมที่เขามีมาให้เนี่ยผมบอกเลยว่า full สุดๆครับให้มาจัดเต็มขนาดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น